เมื่อพบว่า their son or daughter ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขานั้น is sleeping in the gold mine หลับอยู่บนกองเงินกองทองนะครับ gold mine mine ตัวนี้แปลว่าเหมืองนะครับ gold แปลว่าทองเหมืองทอง หลับอยู่ในเหมืองทองก็แปลเป็นสำนวนว่าหลับอยู่บนกองเงินกองทองนั่นเอง มาหน้า สี่สิบสี่ ต่อนะครับผม Smile หนึ่งวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับ เป็นการฟังเพลงนะครับนะ ดังนั้นไม่ให้เสียเวลานะครับ นักเรียนอยากจะเต้นแล้วใช่ไหมครับ ก็มาฟังเพลงกันเลยนะครับ เต้นได้เลย
Students' Book, Unit four, Lesson one. Exercise five. Listen and sing.
Make a face.
Make a face, make a face, make a face, make a face. Draw the nose, draw the nose, draw the ears, draw the ears, draw the mouth, draw the mouth, draw the eyes, draw the eyes. Make a face, make a face, make a face, make a face. Draw the head, draw the head, draw the hair, draw the hair. Make a face, make a face, make a face, make a face.
โอเคครับผมเพลงจบไปแล้วนะครับผมครูนันก็จะแปลเนื้อเพลงให้เลยนะครับผม listen and sing นะครับ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ sing แปลว่าร้องเพลงนะครับ นี่คือคำสั่ง เมื่อเราฟังเพลงแล้วนะครับ เราก็ลองร้องตามหรืออหลังจากที่คลิปจบไปแล้วก็มาหัดร้องดูก็ได้นะครับ make a face แปลว่าทำใบหน้าทำใบหน้าในที่นี้คือทำลงในกระดาษนะครับนะ Draw the nose ก็คือให้วาดจมูกขึ้นมาก่อนนะครับนะ draw the nose draw the ears นะครับให้วาดใบหูนะครับสองข้าง draw the mouth นะครับให้วาดปาก draw the eyes นะครับก็คือให้วาดตานะครับดวงตาทั้งสองข้าง draw the นะครับนะถ้าขึ้นต้นด้วยเสียงสระให้ออกเสียงเป็น the นะครับนะเมื่อกี้ draw the ears นะครับนะไม่ใช่ the นะต้องอ่านเป็น the นะครับถ้าศัพท์ไหนที่ขึ้นต้นขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับให้อ่านเป็น the นะครับนะแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะให้อ่านเป็น the นะครับเช่น the mouth ส่วน eyes นะครับต้องเป็น the eyes นะครับผมนี่คือทักษะการออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ Draw the head นะครับวาดศีรษะนะครับนะ Draw the hair นะครับให้วาดเส้นผมนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น make a face จะก็จะกลายเป็นใบหน้าของบุคคลขึ้นมาทันทีเพราะมีตาหูจมูกเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนลิ้นอะไรไม่ต้องไปวาดนะครับนะเพราะอยู่ข้างใน <laughs> โอเคเป็นว่าจบหน้าที่ สี่สิบสี่ นะครับไปต่อหน้า สี่สิบห้า เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,